สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยมาตามคำขอเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องขอมาหลายท่านหลายคนท่านผู้ชมว่า ตามเลขผีบอกให้แน่มาไปเพิ่นมาย่ำไปเนาะค่ะเนาะ ผีมาย่ำแล้วท่านผู้ชมเพิ่นโทรมาบอกหนูหน่อยแต่หลายมื้อแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าจะฝ่าวลง บัดที่นี่ พ่อแม่พี่น้องหลายคน เพิ่นก็ทักไลน์เขามาเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาถาม ว่ามาไปเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่ามาไปเนาะท่านผู้ชมมาแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นว่าถ้าเบิ่งอีก วันที่27กับวันที่28เด้อเดี๋ยวเพิ่นโทรมาอีกถ้าบ่มาก็คือว่าได้ซ้ำนี้ก็คือว่าเพิ่นมาย้ำแล้ว เพิ่นมาย้ำแล้วเด้ท่านผู้ชม3ตัวหางเดียวถ้ามาฟังมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมรับฟังแนวทางเลขผีบอกที่เพิ่นมาย้ำเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอกำลังแรงใจก่อนเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชมท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีสแกน QR code บนหน้าจอเข้ามาได้เลยเด้อค่ะเด้อสแกนเข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อท่านผู้ชมหลังจากนั้นรอแอดมินหนูน้อยตอบกลับจากข่าว อ่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยก็ขอเว้าปากเปียกก่อนเด้อค่ะเด้อ มันบ่มีแนวเว้าหลายแหมท่านผู้ชมบ่ได้สัมผัสเพิ่น แอดมินหนูน้อยขอเวลา8นาทีเด้อท่านผู้ชม แล้วก็คลิปนี้หนูน้อยสิมีแนวทาง เลขสูตรรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม เป็นแนวทางสูตรรัฐบาลไทยล่างอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชม เป็นล่างอย่างเดียวแอดมินหนูน้อยนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องทางช่อง YouTube เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือที่ไปที่มาของแนวทางตัวเลข งวดนี้สิมาบ่มากกะบ่รู้เด้อท่านผู้ชม ตามสถิติที่แอดมินหนูน้อยตามมานำมาสอมาให้เนาะค่ะเนาะ ผีเพิ่นก็บ่ได้มาบอกสู่งวดเด้อท่านผู้ชมเพิ่นมา บางงวดเพิ่นก็มาบางงวดบางเดือนเพิ่นก็บ่มาเนาะค่ะเนาะ ตามสถิติทางเลข กสิไปบนหลายกว่าล่างเด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ถามใต้คอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะเป็นล่างหรือเป็นบน แนวทางเลขความฝันเป็นไปได้ หมดเด้อค่ะเด้อเป็นไปได้หมดทั้งบนทั้งล่างทั้งตัวตรงตัวกลับเด้อท่านผู้ชมถ้ามา ถ้าบ่มากก็อย่าว่ากันเด้อท่านผู้ชมถ้าบ่มากกันแล้วไป รับชมเป็นเพียงแนวทางเด้อท่านผู้ชมแอดมินหน่อยว่างให้พ่อเป็นแนวทางตัวเลือกซื้อสำหรับพ่อพ่อแม่แม่เนาะค่ะเนาะตัวเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ทอนั่นเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะว่า ผีตนนั่นเพิ่นมาบอกแบบใด มาหอดเฮาแล้ว จังใดกะขอให้โชคให้หมาน ให้เป็นคือจังหลายๆงวดที่ผ่านมาเด้อเนาะท่านผู้ชม บ่มีไผรู้ท่านผู้ชมว่าเลขสิออกตัวใด ครั้งแรกเพิ่นมาบอก43เด้อท่านผู้ชมผีตนนี้เพิ่นมาเพิ่นกะบ่เว้าหลายความเพิ่นบ่เว้าอีหยังเนาะค่ะเนาะ ที่อ้ายเพิ่นบอกมาเพิ่นก็ว่า มาเว้าแล้วก็ไป มาย้ำเด้อท่านผู้ชมอันนี้เพิ่นมาย้ำเนาะค่ะเนาะ มาโปรดมาผายในเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นปังนำแน่อันนี้คือมาย้ำรอบที่2เด้อท่านผู้ชมอ้ายเพิ่นโทรมา 2-3 มื้อแล้วล่ะหนูหน่อยถาลงมื้อวันที่27 28หนูหน่อยย่านตัวเลขมันหลายตัวหนูหน่อยก็เลย ว่าสิลงวันที่27 28บัดที่นี่หนูหน่อยเห็นพ่อแม่พี่น้อง FC คอมเมนต์มาหลาย ก็เลยนำมาบอกเลยเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นมาอีกจังใดกะ จังสิมาบอกอีกท่านผู้ชมอย่าว่าเลขหลายเด้อท่านผู้ชมมากระจัดขัดกระพานทุกสิ่งทุกอย่างแอดมินหนูหน่อยว่างให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพิ่นก็มาบอกหางเดียวคือเก่านั่นล่ะ สิเป็นจังใดท่านผู้ชมสิคือบ่ มาย้ำ มักจัดขัดผ่านเด้อท่านผู้ชมเลขบ่มากกะอย่าว่ากันแอดมินหนูน้อยตามมาให้แล้วท่านผู้ชม เพิ่นมาย้ำตัวนี้เด้อท่านผู้ชม เพิ่นมาย้ำตัวนี้ท่านผู้ชม มันคือจังเป็นเลขตัวเก่า งวดวันที่1 ธันวาคมเนาะท่านผู้ชมเพิ่นมาย้ำ643เด้อท่านผู้ชมผีตัวนั้น มันก็เป็นเลขตัวเก่าเด้อล่ะท่านผู้ชม เพิ่นมาใส่หลักร้อยให้ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อไปถ้าเบิงท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาเบิงอันสถิติ ที่เพิ่นได้มาที่มาบอก 62ก็ออก62แม่นบ่ท่านผู้ชม มาบอก งวดนี้ผีบ่ได้มาบอกเด้ท่านผู้ชมงวด43นี่เพิ่นฝันเกี่ยวกับทะเบียนมอไซค์เพิ่น เลขมันก็ออก43 843บัดที่นี่มาบอก97ออก79กลับนำเด้อท่านผู้ชม เป็นบน กุมภาพันธ์มาบอกอีก790มาสองรอบ790กับ51เลขออก51ล่าสุด บอก60ออก50ดิท่านผู้ชม บัดที่นี่ ถ้าออกอีหลี สิเป็นตัวใด สิเป็น43หรือ34สิเป็น63หรือ64พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมแตกไว้นำเด้อท่านผู้ชมเลขบ่หลาย ถ้าฟังอีกเด้อท่านผู้ชมถ้าฟังอีก ก็คือวันที่27 28ท่านผู้ชมอันนี้ หนูหน่อยเห็นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นถามมาหลายคนหลายท่านเพิ่นก็รอ หนูหน่อยก็เลย มาลงคลิปให้ก่อนท่านผู้ชม หนูหน่อยว่าบ่อยากลงหลายคลิปยันตัวเลขมันหลายโตแม่นบ่ท่านผู้ชมแต่ว่าเลขก็บ่หลายเด้เนาะท่านผู้ชมมันเป็นเลขโต เก่าตัวเดียว เอาพ่อแม่พี่น้องมากระจัดขัดกระพานเด้อค่ะเด้อบัดที่นี้ต่อมาท่านใดอยากจะเบิ่ง เลขสูตรคำนวณ นำแอดมินหนูหน่อยเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางล่างอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นบนล่างเด้อท่านผู้ชม ต่อไปจะเป็นเลขสูตร เป็นเลขสูตรคำนวณ ล่างอย่างเดียว บ่มีแนวเว้าท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เลยยกแนวทาง รัฐบาลไทยเลขสูตร ล่างอย่างเดียว มาฝากพ่อแม่พี่น้องนำเนาะค่ะเนาะ มักกะจัดคัดกะพานเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางเลขสูตรท่านผู้ชม สถิติเดินดีมากๆเลยเด้อค่ะเด้อสูตรนี้ท่านผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลไทยล่างอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชม สถิติเขาหลายงวดติดท่านผู้ชมล่างอย่างเดียว สิมาบอกสูตรบอกวิธีทำนำเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมา เด่นเก่ากับศูนย์ แอดมินหนูหน่อยมักเก่าแห้ง เจาะใส่เก่า449บอมาท่านผู้ชม เลขออก5005เข้าไปที่เด่นศูนย์ งวดนี่ท่านผู้ชม1 มีนา มาเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เด่นล่างเด้อท่านผู้ชมแนวทางเด่นล่าง มาเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชมข้อหวยรัฐบาลไทย แนวทางเด่นล่าง งวดที่ผ่านมาเลขออก8 8 4 7 3 7 7เนาะท่านผู้ชม3 7 7อ้าวบ่แม่นเขียนตัวใหญ่พุดบ่ท่านผู้ชม ข้างล่าง50บัดที่นี้ท่านผู้ชม วิธีทำได้เลขเด่นล่าง มาเบิ่งนำกันนะคะเด้อ วิธีทำแบบนี้นะคะ ท่านใดที่รู้แล้วกะ แล้วไปท่านใดที่เฮ็ดบ่เป็น อยากจะรู้สูตรที่มาที่ไปมาเบิ่งนำแอดมินหนูน้อยได้เลยเด้อค่ะเด้อ หน่วย10ร้อยพันหมื่น หลักแสน หลักแสนบวกหลัก หน่วย หลักสิบล่างนะคะ หลักแสนบวกหลักหน่วยหลักสิบล่าง8บวก5ได้13นะคะ บวก0ได้13บวก8คงที่เด้อท่านผู้ชม13บวก8คงที่13บวก8เท่ากับ21เท่ากับ21บัดที่นี้เอาตัวท้ายนี่เด้อท่านผู้ชมมาตั้ง เอาตัวท้ายมาตั้งนะคะ ตัวนี้บ่ต้องเอาเด้อท่านผู้ชมตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือสูตรเด่นล่าง2ตัวมา1ตัว รัฐบาลไทยนะคะ ได้เลขเด่นล่าง ก็คือ1 1กับ2 1บวก1คงที่ เท่ากับ2นี่เด้อท่านผู้ชม แนวทางเด่นล่างเด้อท่านผู้ชม เด่นล่าง รัฐบาลไทยสิเดินต่อบ่ท่านผู้ชมมักตัวใด หนึ่งสิมาบอสองสิมาบอสิเดินต่อบอท่านผู้ชม อ่ะสำหรับแนวทางเลขล่างเนาะค่ะเนาะเด่นล่าง2ตัวมา1ตัวหรือมา ได้ทั้ง2ตัวก็คือกอดคอกันมานะคะเอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอฝากไว้คือเก่าเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจกาแฟยาสีฟันเนาะค่ะเนาะกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะมีโมโนกับขาวชะงุมนะคะโมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณนะคะส่วนขาวชะงุมนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะกาแฟกล่องละ260 บาทบรรจุในกล่อง15ซองนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7ขวบขึ้นไปนะคะ ยาสีฟันหลอดละ190 บาท2หลอดส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อท่านผู้ชมกาแฟกล่องละ260 บาท2กล่องส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะแอดไลน์สั่งซื้อเด้อค่ะเด้อสแกน QR code หรือแอด ID Line นะคะ หรือโทร 0926325513 นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปเด้อค่ะเด้อคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ